สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Part นะครับคอนเทนต์งานวันนี้นะครับก็จะเป็น Nissan Frontier นะครับ Engine จะเป็นเครื่อง TD27 นะครับซึ่งอัตราทดเดิมจะเป็นอัตราทด 4.19.37 นะครับ ปัญหาของพี่ คันนี้นะครับก็คือว่า ดอกจอกเดิมเนี่ย ใช้มาอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วจะเกิดอาการ หลวม แล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้พี่เขาใช้ทำงาน ลุยไปในที่ธุระกันดารค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเขาก็เลย ตัดสินใจมาติดตั้งLSD นะครับเพื่อที่จะให้ล้อ2ล้อเนี่ยตะกุยพร้อมกันตลอดเวลา เวลาเขาไปเจอหลุมเจอหล่มหรือเจอเลน ที่ว่าก้ำกึ่งจุดที่ว่าจะไปได้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับตัว Limited Slip เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะครับ Limited ที่เอามาใช้เราจะใช้เป็นตัวของ Big M ตัวนอกนะครับที่มากับรถ ตัวที่มันเป็น 4 wheel นะครับหรือไม่ก็พวกตระกูล E24 ที่เป็น 4 wheel นะครับซึ่งจะเป็นอันเดียวกัน ก่อนติดตั้งให้ลูกค้าแล้วก็จะทำการรื้อล้าง เช็คสภาพแผ่นคลัตช์ว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้ว หรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ดีเราก็จะทำการ overhaul ไปให้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ครับผม นี่ครับแล้วก็จะมาดูขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถอดประกอบ ได้เลยตรงรุ่นไม่ได้ดัดแปลงเพราะมันของตรงรุ่นของมันอยู่แล้วนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็จะทำการ ทำความสะอาด ฝาหลังทำการเช็ดทินเนอร์เคลียร์เพื่อไม่ให้มันมีคราบ สิ่งสกปรก หรือเป็นคราบไขน้ำมันที่ติดอยู่ตามผิวสัมผัสต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราทากาวไปปุ๊บเนี่ย กาวมันจะได้ไม่เกาะอาจจะมากาวมันก็จะได้เกาะไม่มีทำการปิ้นออกแต่อย่างใดก็จะไม่เกิดอาการรั่วซึม ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับสั้นๆไม่มีอะไร เป็นแค่ มาติดตั้ง LSD ครับแล้วก็ก่อนจบงานก็เหมือนเดิมครับจะมีการทำการเซตปอนน็อตล้อให้ทุกตัว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ธันวาครับกดเป็นครับ